สวัสดีค่ะ พบกับสมพิศผู้สาวก่อสร้างขาล้อนะคะ วันนี้พามาเก็บผักไชยาค่ะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนก็จะมีหอยทากนะคะ ลิ้นหมาเต็มสวนเลยนะ ทุกคนเป็นแบบนี้เต็มสวนเลยค่ะ นั่นแหละ เสร็จแล้วสมพิศก็เลยมาเก็บผักไชยา เนื่องจากว่าเช้านี้สมพิศจะทำผัดผักไชยาใส่กุ้งใส่พริกแกงค่ะ แล้ววันนี้ก็จะเมาเมาเมาโมยเรื่องคำถามนะคะ มี เอฟ ซี เพื่อนในเฟซนะคะ ถามมาว่าแล้วจะสร้างอนาคตกันไหม สมพิศตอบว่าไม่รู้ว่าสร้างอนาคตกันหรือเปล่านะคะ แต่ทุกวันนี้สมพิศก็สร้างอนาคตตัวเองค่ะ สมพิศทำงานจ่ายประกันสังคม สมพิศตั้งใจว่าสมพิศจะทำงานจนกว่าอายุจะหกสิบนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าอายุจะหกสิบ หลังจากที่สมพิศอายุหกสิบ สมพิศก็จะมีเงินรายเดือนกินจากประกันสังคมนะคะ พอสมพิศแก่ตัวไปแล้วอายุหกสิบ สมพิศก็จะได้เงินคนแก่ค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็จะได้เงินรวมกัน สมมุติว่าเงินประกันสังคมพันหนึ่ง เงินคนแก่หกร้อย ก็จะเป็นเงินพันหกค่ะ เสร็จแล้วสมพิศก็จะซื้อข้าวสารถังหนึ่ง แล้วที่เหลือก็ซื้อน้ำปูน้ำปลา แล้วก็เก็บผักเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆหากินไปตามประสาคนแก่ค่ะ นี่คืออนาคตของสมพิศตอนแก่นะ แต่ว่าความฝันของสมพิศตอนนี้ก็คือ โคกของนานะคะ สมพิศอยากทำโคกหนองนา อยากมีความสุขกับผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆค่ะ นั่นแหละคือความฝันของสมพิศ ระหว่างว่าสร้างอนาคตกับพงศกรก็คือไม่รู้ว่าเขาจะสร้างด้วยหรือเปล่าหรือยังไง แต่ว่าอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน แต่ความฝันของสมพิศก็คิดไว้อย่างนี้ วางแผนอนาคตไว้อย่างนี้ค่ะ สำหรับเขาสมพิศไม่รู้ค่ะ นั่นแหละ แต่พูดถึงว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขดีค่ะ ทำงานไป ปลูกผักไป ทำคลิปไป ชีวิตก็มีความสุขดีค่ะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะ นั่นแหละ สมพิศไม่รู้หรอกค่ะว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่รู้ว่าทุกวันนี้สมพิศมีความสุขค่ะ แล้วก็วางแผนอนาคตไว้เหมือนที่เล่าให้กับทุกคนฟังค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ สมพิศไม่ได้ฝากอนาคตสมพิศไว้กับใครหรอกค่ะ และแล้วผัดไชยาใส่กุ้งใส่พริกแกงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ปิ้วๆ